สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปเดือนเมษายนต้องขออภัยด้วยนะครับผมทำไปให้แล้วแต่ว่าหน้าปกอะดันไปเขียนเดือนผิดนะครับลืมไปแก้ไขเดือนเดือนเออไปกลายเป็นเดือนมีนาคมมีสองเดือนแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเป็นคลิปเดือนเมษายนนะครับท่านไหนยังไม่ได้ฟังจะไม่ฟังแล้วก็ได้แต่ถ้าจะย้อนกลับไปฟังเนี่ยก็ดูคลิปที่เป็นรูปเอ่อรูปพระอาทิตย์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะสีส้มๆอ่ะพอดีอ๋อไม่ใช่สิรูปที่เป็นอุณหภูมิร้อนอ่ะเออพอดีจังหวะเป็นเดือนเมษาเดือนมันร้อนใช่ไหมนะครับผมก็เลยแบบใส่ภาพปกเป็นความร้อนเข้าไปเลยประชด อุณหภูมิประชดอากาศนิดนึงนะครับสาเหตุทำไมมันถึงร้อนก็ต้องบอกงี้นะครับว่าปกติแล้วทุกๆเดือนเมษายนของทุกปีเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะโคจรเป็นอุด นะครับความหมายของเป็นอุดเนี่ยโอเคแหละพระอาทิตย์มันกำลังมันยิ่งใหญ่นะครับมันทำเรื่องทางโหราศาสตร์มันก็มีความหมายแต่ว่า <coughs> ในเรื่องของระบบสุริยญาติเนี่ยพระอาทิตย์โคจรไปเป็นอุดเนี่ยนะครับก็หมายความว่าพระอาทิตย์จะอยู่ใกล้โลกมากที่สุดในช่วงเวลาสิบสองเดือนจึงทำให้เดือนเมษายนของทุกปีร้อนมากแล้วถ้าท่านไหนเนี่ยนะครับสนใจเรื่องของการพยากรณ์สภาพอากาศของของประเทศไทยเนี่ยนะ โหราศาสตร์ระบบสุริยญาติเนี่ยสามารถบอกได้ ยกตัวอย่างเช่นดวงอาทิตย์นี่แหละในวันที่พระอาทิตย์เป็นมหาอุดที่สิบองศาเนี่ยเป็นวันที่ร้อนที่สุดส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆเนี่ยครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามจะเป็นมหาอุดอยู่แถวๆเนี่ยของทุกปีมันจึงเป็นวันที่ร้อนที่สุดของแต่ละปีเลยนะครับ ท่านไหนสนใจเรื่องของโหราศาสตร์ระบบสุริยญาติลองศึกษาค้นหาดูแล้วท่านจะพยากรณ์เรื่องของสภาพอากาศในประเทศได้เอาล่ะเสียเวลาเดี๋ยวเรามาพยากรณ์รายเดือนประจำเดือนพฤษภาคมนี้กันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> นี่เป็นลูกชายผมเองเออพอดีคุยกับคลิปแล้วแล้วหมายชาวลัคนาราศีธนูผมได้ดูพอดีตัวไม่เล็กนะ ยี่เกือบสามสิบโลนะครับจะขออัดคลิปต่อก่อนลูกอ่ะชาวลัคนาราศีธนู <laughs> จะเป็นยังไงบ้างมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวประจำตัวนะครับเดือนนี้ดาวพฤหัสไม่ได้ย้ายไปไหนดาวพฤหัสนอกจากเป็นดาวประจำตัวแล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจริญพันธุด้วยโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีโอกาสได้ทำอะไรที่แบบเริ่มต้นใหม่ครีเอทีฟดีมีความคิดสร้างสรรค์ลุยเลยทำให้เต็มที่นะครับยิ่งท่านได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่และเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยได้ เป็นจังหวะ จังหวะที่ดีดีมากๆโอเคไหมชาวลัคนาราศีธนูนะต่อไปนะครับดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูดาวพระราหูเป็นดาวเจริญสัจจะนะครับโคจรเข้าไปในเรือนปุตตะอยู่ในเรือนปุตตะเหมือนกัน นะเพื่อนเยอะแยะมีเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยชื่อชาวลัคนาราศีธนูอย่างบอกเลย เริ่มต้นทำอะไรใหม่ได้ก็ทำ เป็นช่วงเวลาที่ดีเริ่มต้นดีทำอะไรดีเกี่ยวข้องกับต่างประเทศดีดีทั้งนั้นนะครับต่อไปนะครับดาวพระเสาร์ก็หยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนกันดาวพระเสาร์เลขเจ็ดเป็นดาวเจริญกระดุมพระโคจรอยู่เรือนสัจจะ มีโอกาสเนี่ยมีรายได้นะครับติดต่อผู้คนไว้เถอะนะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้ สร้างวันนี้มันจะหวังน้ำบ่อหน้าได้สร้างมิตรภาพในวันนี้มันหวังน้ำบ่อหน้าได้ จังหวะดวงยังดีอยู่ไม่น่ามีปัญหาเอาเลยนะครับลุยเลยเต็มที่เดือนนี้มีดาวย้ายค่อนข้างเยอะเดี๋ยวว่ากันไปทีละดวงเอาดวงแรกก่อน วันที่สองพฤษภาคม สองพฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธเลขสี่ย้าย ดาวพระพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรถอยหลังมานะเข้าไปอยู่เรือนพันธุ มีผลไหมผมว่าก็มีผลนะแต่ว่ามันช่วงเวลาสั้นๆเพราะพระพุธเนี่ยเดินถอยหลังมาแค่สี่วันนะครับมันไม่ได้เยอะมากมีโอกาสเรื่องงานงานอะไรก็ตามแต่ที่เคยพูดคุยไว้แล้วไม่สำเร็จรอบนี้จะกลับมาพูดคุยกันสำเร็จได้นะเพราะฉะนั้น ให้คว้าไว้เพราะว่ามันมาแค่ระยะเวลาสั้นๆแล้วเดี๋ยวมันก็ย้ายหนีกลับไป ช่วงสี่วันนี้สอง สาม สี่ ห้า หก งานเก่าคู่สัญญาเก่าๆข้อตกลงเก่าๆที่เราคิดว่ามันดีมันเหมาะสมมันหลุดออกจากมือไปแล้วแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่งคว้าไว้เลยนะครับอย่าปล่อยผ่านโอเคไหม ต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่สี่พฤษภาคม สี่พฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์เลขหกย้าย ดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือน อรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยโคจรเล็งดวงชะตา ชาวลัคนาราศีธนู เออพระศุกร์อยู่แบบนี้มันมีตำแหน่งเป็นพินทุบาทนะศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ปัญหาเรื่องความรักคนรักคู่ครองเนี่ย ก็ระวังให้ดีกันแล้วกันเออ ข้อสัญญาอะไรก็ตามแต่ที่มีในช่วงนี้อย่างที่บอกนะถ้าเป็นข้อสัญญาเก่าแล้วเราคิดว่ามันดีกับเราช่วงเวลานี้ตบปากรับคำเอาไว้ได้ก็ดีก่อนที่จะเสียมันไปอีกครั้งนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่หกพฤษภาคม หกพฤษภาคมเนี่ยดาวพระพุธย้าย เนี่ยพระพุธจะย้ายเดินกลับไปเป็นปกติแล้ว พระพุธย้ายเนี่ยวันที่หกเนี่ยนะ เงื่อนไขเก่าๆข้อสัญญาเก่าๆที่เราคิดว่าเราจะได้นี่ไม่ได้แล้วนะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกสอง สาม สี่ ห้า หกถ้ามีเงื่อนไขมีข้อสัญญาอะไรที่กลับมาคุยกันอีกครั้งคว้าไว้ได้ก็คว้าไว้เลยอย่าปล่อยให้พลาดไป ต่อไปนะครับวันที่สิบพฤษภาคม สิบพฤษภาคมดาวพระอังคารเลขสามย้ายดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและเป็นดาวเจ้าเรือนวีนาศโคจรเข้าไปในเรือนสุภะระมัดระวังมีปัญหาเรื่องของการนินทาถูกติฉินถูกนินทาถูกเอ่อนินทาลับหลังอะไรอย่างเงี้ยถูกให้ร้ายเลยขาเก้าอี้ ช่วงนี้ก็ระวังไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สองเดือนนะโดยประมาณนะก็จะมีตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาแล้วก็ไปถึงเดือนกรกฎาเออเรามาระวังมีปัญหาแบบโดนใส่ร้ายโดนให้ร้ายเออโดนนินทาลับหลังอะไรอย่างเงี้ยด่าลับหลังเออแต่ก็เอานะ โลกธรรมแปดอะนะมีชื่นชมก็ต้องมีนินทาก็เป็นเรื่องปกตินะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่สิบห้าพฤษภาคม สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งย้ายดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับโคจรเข้าไปเรือนอริเออให้มันได้อย่างเงี้ยชื่อเสียงต้องระวังจริงๆนั่นแหละโอเคไหมนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสิบเก้าพฤษภาคมดาวพระเกตเลขเก้าย้ายพระเกตเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ พระเกตเนี่ยนะย้ายเข้าไปอยู่เรือนสุภะ เอ้ยชาวลัคนาราศี ธนูนะ เอ่อ ให้มองว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์นะ คนเราเนี่ยมันมีติฉินมันมีนินทาเป็นเรื่องปกติ เราวางตัวให้เราให้ดีพ้นเรื่องนี้ไปคำชมเดี๋ยวมันเนี้ยมา <laughs> โอเคนะดวงชัดมากเลยนะครับ สุดท้ายละดาวที่จะย้ายอีกนะครับคือในวันที่สามสิบพฤษภาคม สามสิบพฤษภาคมเนี่ยดาวพระศุกร์เลขหกย้ายดาวพระศุกร์เนี่ยนะเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือน มรณะ โอเคนะจังหวะนี้อุปสรรคปัญหาเริ่ม <laughs> ทยอยคลี่คลายแล้วนะเริ่มทยอยคลี่คลายแต่ว่าเรื่องโชคเรื่องอะไรนี้ก็คงยังมาแต่ว่ามาแต่น้อยนะยังไม่ได้เยอะมากหวังผลประโยชน์อะไรได้มาอย่าบอกใครเอางี้แล้วกันเก็บไว้ก่อนนะครับมันอยู่ในเรือนมรณะแบบนี้แต่ว่าพระศุกร์ก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคนะ เอาเป็นว่าเรื่องราวคำนินทาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะมาจากสิ่งที่เราทำประโยชน์ที่เราได้แล้วเราโดนนินทา หรือการถูกนินทาของเราอาจจะนำมาซึ่งลาภซึ่งประโยชน์ก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยท่านไหนติดตามทาง YouTube นะครับก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยใครติดตามทาง Facebook ก็กด follow ไว้ใครกดตามนี้นะขอให้รวยรวยรวยโชคดีดวงดีนะครับไม่ตกบกพร่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ